การบริหารจัดการวงจรชีวิตของข้อมูล Data Lifecycle Management คือการจัดการข้อมูลตามลำดับขั้นตอนตั้งแต่เริ่มสร้างไปจนถึงการเก็บรักษาและทำลายข้อมูล โดยบุคลากรจะต้องคำนึงถึงหลักการต่อไปนี้ หนึ่ง การสร้างข้อมูลและการได้มาซึ่งข้อมูล ข้อมูลที่สร้างหรือได้รับเป็นข้อมูลที่จำเป็นตามที่กฎหมายและแนวปฏิบัติที่เกี่ยวข้อง กับกฎกับธนาคารกำหนด สอง การจัดเก็บข้อมูลทำให้สะดวกต่อการใช้งาน ป้องกันการสูญหายหรือรั่วไหล และนำไปใช้งานได้ตามความต้องการ สาม การประมวลผลและการใช้ข้อมูล ผู้ใช้ข้อมูลต้องประมวล ผลเฉพาะข้อมูลที่จำเป็นตามขอบเขตที่กำหนด รวมถึงดูแลรักษาคุณภาพข้อมูล โดยการใช้งานต้องคำนึงถึง พี ดี พี เอ และกฎเกณฑ์ต่างๆที่เกี่ยวข้อง สี่ การแชร์ข้อมูล การแชร์ข้อมูลตามลำดับชั้นและสิทธิการเข้าถึง รวมถึงการจัดทำข้อตกลงการแชร์ข้อมูลและบันทึก ล็อกไฟล์สำหรับการส่งต่อข้อมูลทั้งภายในและภายนอกธนาคารอย่างเหมาะสม ห้า การเก็บรักษาและการทำลายข้อมูล ข้อมูลต้องถูกจัดเก็บและทำลายอย่างเหมาะสม ตามระยะเวลาที่กฎหมายและกฎระเบียบกำหนด ความเป็นเจ้าของข้อมูล Data Ownership เจ้าของข้อมูล Data Owner คืออะไร มีหน้าที่และมีความสำคัญอย่างไร เจ้าของข้อมูล Data Owner เจ้าของข้อมูล Data Owner คือบุคลากรของธนาคาร ที่มีความรับผิดชอบดูแลข้อมูลโดยตรงเพื่อให้มั่นใจได้ว่าการบริหารจัดการข้อมูลสอดคล้องกับนโยบายมาตรฐานและกฎระเบียบของธนาคาร ซึ่งในแต่ละชุดข้อมูลจำเป็นต้องมีเจ้าของข้อมูลอย่างน้อยหนึ่งคน เพื่อทำการสอบทานรวมถึงอนุมัติการดำเนินการ ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับข้อมูลในส่วนงานนั้นๆ หน้าที่รับผิดชอบของเจ้าของข้อมูลประกอบด้วย บริหารจัดการข้อมูล ทั้งที่มาจากแหล่งข้อมูลโดยตรง หรือมาจากข้อมูล ที่ผู้อื่นเก็บรวบรวมไว้แล้ว ให้ เป็นไปอย่างสอดคล้องกับนโยบายมาตรฐานและแนวปฏิบัติ กำหนดแนวทางที่เกี่ยวข้องกับการจัดการข้อมูล ทะเบียนชั้นความลับ สิทธิการเข้าถึง และการบริหารความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องกับข้อมูล บริหารจัดการคุณภาพข้อมูลให้เป็นไปตามเกณฑ์ที่กำหนดในกรณีข้อมูลไม่มีคุณภาพ ทำการวิเคราะห์เพื่อหาสาเหตุและวิธีการปรับปรุงคุณภาพข้อมูล ให้คำปรึกษาแก่ผู้ที่เกี่ยวข้อง เช่น ผู้ใช้ข้อมูล บทบาทและความสัมพันธ์ของผู้ที่เกี่ยวข้องกับข้อมูล ผู้สร้างข้อมูล กับเจ้าของข้อมูล กับผู้ใช้ข้อมูล มีการทำงานร่วมกันระหว่างผู้ที่เกี่ยวข้องกับข้อมูล แหล่งข้อมูลสำคัญ Golden Source การไหลของข้อมูล ระบบแอปพลิเคชันสำหรับการใช้งาน ระบบ
สวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ทะเลสาบข้อมูล Data Lake ข้อมูลอื่น ๆ ข้อมูลการธนาคาร
สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ
บทบาทหน้าที่ของผู้สร้างข้อมูล เจ้าของข้อมูล และผู้ใช้ข้อมูล ผู้สร้างข้อมูล Data Creator บันทึกแก้ไขปรับปรุงหรือลบข้อมูลให้สอดคล้องกับกระบวนการที่กำหนด ตรวจสอบให้แน่ใจว่าข้อมูลที่สร้างนั้นสร้างขึ้นมีความมีการควบคุมที่เหมาะสม ทำงานร่วมกับเจ้าของข้อมูลเพื่อตรวจสอบและแก้ไขปัญหาที่เกี่ยวข้องกับข้อมูล เจ้าของข้อมูล Data Owner ควบคุมการปฏิบัติงานให้สอดคล้องกับนโยบายที่เกี่ยวข้อง ทบทวนและอนุมัติการดำเนินการต่างๆ ที่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของเจ้าของข้อมูล บริหารจัดการข้อมูล ให้มีความถูกต้องครบถ้วนและเป็นปัจจุบัน หรือให้เป็นไปตามคุณลักษณะต่างๆ ที่ได้กำหนดไว้ ผู้ใช้ข้อมูล Data User ระบุความต้องการใช้งานข้อมูลให้เจ้าของข้อมูลทราบ นำข้อมูลไปวิเคราะห์หรือจัดเตรียมรายงาน แจ้งเจ้าของข้อมูลถึงปัญหาที่พบเกี่ยวกับคุณภาพข้อมูล